สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคูโบต้าครับ DC 70ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ลง ได้2 วัน 3 วันแล้วครับข้าวเริ่มจะสุกนะครับ อันนี้จะเป็น ข้าวเบานะครับกข15นะครับ จัดด้วยตูมตาม คนเดิมพี่น้อง ก็ ช่วงนี้งานยังไม่ค่อยได้เร่งครับก็ คนละ1 ไร่ 2 ไร่นะครับ ดูฝีมือหน่อยครับพี่น้อง ฝีมือยังเหมือนเดิม ยังคล่องแคล่วเหมือนเดิมนะครับ ดูครับวิธีการตัดนะครับ องศา เลี้ยวรถนะครับ อันนี้จะเป็น DC 70กระสอบนะครับพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะ1 ไร่นะครับ ไร่หนึ่ง2 ไร่นะครับ บัง เอาไปไหนน่ะ เอาไปไหน โอ้ไม่ได้ดอกเจ้าของนาด่าเด้อ <laughs> นี่ก็ ช่วงนี้ฟางก็ไม่ค่อยมีนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ปีนี้น้ำท่วมหนัก นะครับ ฟางก็จะมีมูลค่า เหมือนกันนะครับ แถวเขตบ้านผมนี่ประมาณ ถ้าเขาเกี่ยวเสร็จก็เจ้าหนึ่งก็ประมาณสัก10 กว่าไร่เนี่ยขายฟางก็ 2-3 พันแล้วนะครับพี่น้อง ยิ่งปีนี้น้ำท่วมเยอะด้วยก็น่าจะราคาฟางน่าจะ พุ่งกว่าเดิมนะครับ ปีนี้ก็รถอัดฟางนะครับเตรียมตัวเลย เอา มาดูครับหนึ่งไร่นี่เจ้าตูมตามนี่จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ โอ้ จะเป็นแผนกนะครับแผนกที่ เกี่ยวข้าวที่ว่ารถเข้าไม่ได้ก็จะมีแผนก เกี่ยวให้นะครับ โอ้ ช่วงนี้อากาศ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับพี่น้องอากาศเย็น ก็จะมี ทีมงานเขาก็ ตัดต้นไม้ออกนะครับ เพื่อจะให้รถเข้าไปได้ ก็จะมีบางเจ้าครับบางเจ้าก็ จะไม่ค่อยเก็บงานนะครับแต่ว่าเป็นทีมงานตูมตามก็เก็บทุก ผลงานนะครับ ประมาณอีกสัก 5-6 วัน ก็จะได้ลง งานใหญ่เลยครับ เพราะว่าเริ่มจะ สุกแล้ว เอาบางขึ้นเลย โอ้ ถือว่าใช้เวลา ไม่ได้นานไม่ค่อยนานนะครับพี่น้อง ใกล้จะหมดแล้วครับเนี่ย ผมจำนี่ครับรถ คันนี้ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเลยครับ ก็อยู่ที่ คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ7 ปีหรือ8 ปีนะครับ ทีมงานก็ ตัดต้นไม้ออกก่อนครับ เพื่อจะให้รถเข้าไปเก็บได้ง่ายครับ โอ้ เอา ดันอย่างเดียวครับพี่น้อง คันนี้ก็น่าจะลงได้ประมาณ3 วัน 4 วันแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าข้าว ไม่ค่อยมีที่จะเกี่ยวนะครับยังไม่ถึงนา ข้าวหนักนะครับถ้าถึงเวลาข้าวหนักก็ไม่มีเวลาเลยครับ โอ้ไปแล้วครับ3 ถุง โอ้ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ก็ใช้เวลา ยังไม่ถึง10 นาทีนะครับก็ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะวิ่งอีกสัก2 รอบ 3 รอบก็หมดแล้วครับ ที่เหลือก็เก็บข้างนี่นะครับ โอ้ ถือว่าขับได้เร็วมากครับ โอ้ ดูแล้วก็ใช้เวลา ไม่เกิน10 นาทีครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับนี่รอบสุดท้ายแล้ว โอ้ยังเหลือนิดนึงครับ เหลือนิดเดียวครับ เก็บข้างแค่นั้นเองครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ